สวัสดีนาเชือก
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
เออทีมนี้
ฮัลโหล
มาหลายคนเลยนะบันไดเนี่ย
โลโลมีแต่จอย
ที่หลังมีแต่จอยยังมาหลายคนเลยนะ พวกข้าวโลกนะโว้ย
คือว่าไต่ขึ้นน้ำมันเสร็จเอง
แต่กินมันมี
อันคือ
พอครับมันก็มีอยู่ในหูอันลูกของเขาอันล่ะครับผม
อุ้ยคือเย็นดีแถบป้าคนละบรรยากาศเลย
เนาะมีทั่วไปครับ
ไปตาเจ้า
แบบแบบนี้ครับผม
โอ้นี่หูอีปู
อ๋อนี่หูใหญ่ขนาดนี้
จังไดเพิ่นสิขึ้นมาบัดนี้
ขึ้นบางบางอันบางลูกอันบางหู้กับจันขึ้นมาเครื่องเครื่องอันหู้ครับกลางเว้นกลางกลางวันในแบบนี้
เขาเอาอีหยังแง่เพิ่นยังสิขึ้นค่ะ
อ๋อกันดอนดอกงาครับผมหันล่อ
มักดอกหญ้าอ๋อดอกหญ้า
ดอกไผ่นี่ละห่อนี่ ดอกไผ่
มีมียาแฝกยาจัน
ดอกขาวแม่
ไปพูดเขาไปพูดพูดดวงดีไปลูกไป
มือหูปูบ่
ตัดกันนี่ครับมันล่อกัน
เดี๋ยวให้หน้าแล้วแง่ก่อนแล้ว
นักท่องเที่ยวนะครับอายุ
อู้อันนี้แสดงว่าอันนี้เพิ่นมาขุดกันบ่นี่ อันนี้มันปูขุดกันบ่ค่ะเนี่ยเป็นหูแบบเนี้ย
บ่เป็นหยัง
เนี่ยเนี่ยแบบ
ไอโจมามาเป็นตากล้อง
เป็นห้อยจังซี่แหม่
น้ำกันจ้า
มันมากวดกินตัวนั่นน่ะแม่นแม่นบ่ค่ะเป็นปูขวดบ่จังซี่
หาอย่าง หา
หูไหมหูไหม
เจ
ห้าสิบไหม
อันนี้นั่นตัวประกวดครับมัน
ตะกรวด
ประกวดเขาวัดหาหากินเงิน
นี่นี่นี่
นี่นี่ยังนี่ปูนี่
นี่โตบ่สันนั่น
ไปเพิ่น
มีมีมีที่อยู่ครับ
เพิ่นนั่น
เดี๋ยวเอาไปเป็นหูไปเลย
เพิ่นเลยว่าสองหนึ่ง
หลายคน
แล้วเป็นนั่น
ระยะทางยาวปานไหนค่ะ
ครับกิโล ครึ่งครับผม
กิโลครึ่งเด้อค่ะแม่แม่
พันห้าร้อยเมตร
ไม่เป็นไรอุ้ยหน่อไม้อุ้ยรักเอาหน่อไม้นี่
ยาของเพิ่นนี่เจ้าของมาสั่น
อุ้ยข้างใน
ว่ามวนจะได้ล่ะ
ว่าเห็นละมา
เออ
ผู้ดูแลนั้น
ผู้ดูแลเพิ่น
ปลานี่ไปก่อนนะครับผม
นี่แหละจ้า
จ้าอยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะค่ะ
ที่หลาดของเพิ่น
ไปกินเพิ่น
อุ้ยว่าจะมีใครมาเลยเย็น
เนาะปะเย็นมากเลย
เย็นดีเลย
มาเข่าคายเป็นบ่ค่ะเนี่ย มาเข่าคาย
ค่ายผู้สูงอายุ
ปูทูลกระหม่อมค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ระดับที่ที่อันขุดเบิ้งนั่นแหละครับนี่อันนี้ขุดนั่นเจ้าหน้าที่พากันขุดนั่น
ลองขุดเบิ้งกันครับ
ครับลองขุดเบิ้งว่ามันนั่น
มีน้ำดีบ่
มีน้ำมีดีบ่นะครับ
อุ้ยมีแมงมุมเด้อ
อยู่
ระดับเดียวกันเลย
อยู่ระดับเดียวกันนะครับ
นี่ละเบิ่ง
ระดับเดียวกันเลย
อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีน้ำขุด
ครับเป็นนั้น
ถ่ายเอาประวัติเลย
ที่ไปที่มาของนั่นก็เป็นความเชื่อของ
เอาหลวงพ่อคุณเนี่ย
คนแต่ก่อนนั่นล่ะเพิ่นเคยอันผ่านมาทางทางนี้นะครับมัน
คนเคยสะดวกมาทางนี้
ครับผมเดี๋ยวต้องเอาไม้นะครับ
ประกาศเศร้าใส่หน่อย
ลึกคน
ตัวไก่เศร้าเด้อ
เอาหลวงพ่อคุณเพิ่นจะมาหนีบ่ค่ะ
ครับเพิ่นเคยธุดงค์มามาในเขตป่านี่แต่ก่อนนั่นครับ ป่านั้นสี่เมตรนะครับมันขุดลงไว้นะจากจากกันขอบมันปากบ่อ
กินอันสะอาดกินได้เลยบ่คะ
แน่
พอทกเป็นบ่
ต้องใส่ไม้อัน
หนูทกเป็นเด้
มันบ่คืออันถังอัน
เออ
ถือเว้นมัน
ของแท้ของแท้
ถือเว้นผู้ผู้บ่เก่งนะครับมัน
อ่า
กินได้อยู่บ่น่ะกิน
บ่ได้นะครับมันต้องเฮ็ดให้สุกก่อน
เออที่เป็นน้ำมันจะกินนี้
ด็อกเตอร์เพิ่นนั่นเอาไปวิจัยเบิ่งนะมันมันเป็นน้ำดิบน้ำไอ้มีกรดมีด่างอ่ะ
ค่ะ
ที่กันแบบเฮาก็
พื้นที่นี่
กับเขาเนาะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนกินได้ล่ะ
แม่นสมัยแต่ก่อนกินได้
ไม่ได้กินได้อยู่หั่นปากกา
มันมันหาแต่
เอาใส่หัวเอา
ครับ
ลูบหัวในยาย
ไม่อยากเจ้าแค่ขาเจ้าน้ำแม่เห็น
เออป้าป้าป้าไปพ่อไปแบบนั้นแล้วครับผม
อันนั้นศักดิ์สิทธิ์ดูพวกให้พวกโยม หาหมอตำแยเพิ่นกับว่ารับ
อ๋อบ่รับแล้วเนาะ
มาใส่ไฟหัวไฟไหม้
ขอดธรรมชาติ
เอา รูปหัวรูปหยังปูผู้ปวดขากันแล้วปวดขาเศร้าปวดขานั่น
ใจ ให้บอกฟังความ
บัวบอกใหญ่บอกฟังความ
อย่าดื้ออย่ามึน
เอาว่าจังไดบ่เดี๋ยว แก่ขึ้นแล้ว
จะจมดูจะจมดู
อันเขาจะเป็นคนของใครบ่ได้จม
อย่าจมเด้อ
เรียกไปเมียจมเมียกับว่าจม
เอ้าแม่แม่น้องไปถึงไม่ถึง
เออมาน้ำแก่
สาธุค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่มเย็นเหมือนน้ำ
คุณแล้วบิน
โอ้
หากินของเขานะครับ
หลายบ่กล้าอยู่นี่
หลายครับตะตะกวดครับอันนี้ บ้านบ้านเฮาเอิ้นแล่นนะครับ
เอาเล่นว่าแม่
อันนี้แล่นครับอันไล่
ว่าแม่ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวเนี้ยมันสีกันไล่กันไล่ขาวขาวเหลืองนะครับ
อันนี้เพิ่นกินแล้วนี่
แม่นครับชาวบ้านเพิ่นน่ะ ผู้กินก็กินนะ
สงวนที่ไหม
มันใหญ่กว่านี้นี่บ่ค่ะรุ่นใหญ่กว่านี้นี่บ่
นี่ครับมันเท่าเท่าแข้งมัน
ตัวใหญ่สุดเขาซ้ำแข้ง
ครับอันตัวเงินตัวทองเสือซ้ำขาครับมัน
แม่น
มันสิอยู่โซนนั่น
แล่นบ่ค่อยกัดตะกวดกัด อันนี้สัตว์สงวน
โอ้ปลาเฟิร์นว่ะนี่มีมีแต่เฟิร์นเลยอุดมสมบูรณ์มาก อุ้ย ได้ยินเสียงว่ะ
เสียงหยัง
อู้เมื่อกี้อยู่หูปู ตองหูเมื่อกี้ เออ
ห่วยบ่แม่นเสียงงูทั้งท้องเนาะบ่
ไป
เอ
เออ
เอาวันนี่ก็เรื่อย
ว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่านาเชือกจะมีป่าแบบ
เป็นเฟิร์นเนื้อคำบอม
เฟิร์นผักกูด
เหนียวนะครับ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะป้า
ใช่ ต้นใหญ่เฟิร์นใหญ่มากนี่ดู
เขาเรียกว่าเฟิร์นผักกูด
ปกติเฟิร์นจะต้นเล็กอันนี้เฟิร์นใหญ่เขาเขาเรียกเฟิร์นผักกูด
โอ้โห เขียวขจีเลยค่ะ
ปลาเนาะปลาถูกปลาถูก เออปลาพันปลาเนี่ยตับตลาดตัดไทยเลย
อาดไทยลม
คือมาใหม่ปลาบ้านเขาแม่ไม่น้ำมันนะ
ดอกลูเขียว
ลูเขียว
อันครับเป็นออกไปอยู่ข้างนอกว่าค่ะปูนี่
จ้า
โอ้โห ยกมันขามข้างก้อนขีดเหมือนไปเหมือนคือปูหน้าเฮาเด้
ที่
ปูหน้าเฮาฝนตกมัน ย่างครับน้ำทางมันเยอะแยะนะครับมัน อันนี้
ที่ไหนจะหมดจากความเสีย
นักมองมันเป็นปูปูทิ้งเดียวครับมัน
นี่หลานบอกว่าขั้นขั้นไปเอาไปร้องเอาไปเบิ่งไปอยู่หมดอื่นกับบ่ได้ตายกันนะคะ
โอ้นะครับมันเป็น
โอ้ยลงไปแล้ว
ไปแล้ว
เหยียบจนไม่
น่า
พ่อเอามาผัน
โอ้มันนั่นคือมองมันมันกันมีน้ำมันนั่นนะครับ
เห็นคนละสิลงมาบูสิขึ้นมาบูแล้ว
เปลี่ยนแล้ว คือใน
มันมีน้ำเนี่ยครับมันมันคือสีว่าขึ้นดอกครับผม
รูปเลย ไปกันพระขึ้นก็ไปหาหูไหม
ลองเห็นโตเป็นไตงงๆ
เออ คือในรูปเลย สีเหลือง
ไอ้ตัวจริงมันนั่นได้ได้แวะเบิ่งบ่ครับมันในตู้กระจก
บ่ค่ะ
เจ้าหน้าที่
ๆบ่ทันได้แวะค่ะมาเลย
นั่นนั่นเด้อนี่นี่นี่ครับผม
อืมขึ้นมานะ ตุ้ยจุดหลาดไทยเนี่ย
เขาเขาเข้าใจว่าเป็นแมลงนะครับ
โอ้ เบิดแล้ว เขาเสียงเขาเสียงดังเกินไป
เห็นแต่กล้าม
เห็นแต่กล้ามขึ้นมาอยู่ตัวละเออ
มันเป็นจักโตโล
ตอนนั้น
ประมาณ
วัดวัดรอบโตโตกับตันสี่นิ้วคนนี้ครับอันตัวใหญ่มัน ครับ
อู้ตะไคร่พื้นสวยๆตะไคร่จับ
ระวังมือนะครับมัน
ตะไคร่
อย่าบังมืดนะคะ
เนี่ยมันตะไคร่น้
ตะไคร่น้
ป่ากับมีหลายรูปแบบเนาะป่าเนาะ เมื่อกี้เขาก็เพิ่งออกจากป่านเฟิร์นมา โอ้ ทุกคนขาต้นเท้ายายม่อม นี่เลยต้นเท้ายายม่อมค่ะทุกคน นี่
อันนี้เราจะจับขึ้นมาไหมให้ดูค่ะอันนี้เราจะจับขึ้นมาให้ดูว่ามันตัวของตัว
โอ้นั่นดีๆเลยนะดำดำดำ
อันนี้ตัวผู้
มันต้องไปหาเบื้องยากแล้วนั่นเออ
ไม่หนีบใช่ไหมคะ
เขาไม่หนีบง่ายค่ะเจ๊บเจ๊บเจ๊บ
เออเอาขึ้นอีกแล้วไป
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย
อ๋อถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอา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 อย่าไปอย่าไปอย่าไป
มันบ่ค่อยหนีหรอกมากมัน
สีมันงามเนาะสีงามว่ะ
ว่าเขาอันนี้ตัวผู้ค่ะอันนี้ตัวผู้ตัวปิ้งตัวผู้จะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดค่ะนี่ค่ะ
ตัวผู้ค่ะมาดูตัวอย่างปู
เป็นผู้ชาย
ปูสามสีปูของปูทูลกระหม่อมเหรอคะ
ค่ะปูทูลกระหม่อมที่ได้รับพัฒนา
หนูขอจับได้ไหมคะ
เป็นตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียค่ะ
เออนั่นนั่นนั่น
ตัวเมียสีสวยมาก
อันนี้ผู้หญิงค่ะ
อันนี้ผู้หญิงค่ะ
สีสวย
เขาโดนน้ำเขาจะสีจะชัดขึ้นแล้วก็สวยจะมีสามสี
ถ้าเข้ามาดูก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะว่าตัวผู้ตัวเมียจ้ะ
โอ้ยอย่าหนีบเขานะ อย่าหนีบเขานะ
ค่ะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูปจ้า
โอ้สวยเลย
ค่ะ
หนีบเลยหนีบเลย
มีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ
หนึ่งเดียวในโลกค่ะ
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกค่ะ
สวยมาก
สวยมากเลยนะคะ สวยจังเลย
อุ้ยเขาเชื่องมากอ่ะ
ค่ะก็เป็นปูรักสงบก็จะไม่หนีบง่ายแต่ถ้าเขา
เนาะเขาเอาไม้แยกเขาหนีบจะลงไป
ใช่ค่ะ
เอาไม้ต่อยๆถึงมันมาสิ
เป็นปูมันระยะ
ปูนี้ก็จะเป็นปูปูตระกูลของปูป่าค่ะก็จะ
อันนี้ถือว่าใหญ่หรือยังคะ
ยังยังไม่ยังไม่สุดค่ะ ประมาณหลังมือเราห้าเซนติเมตรที่เขาวิจัยขนาดที่ใหญ่ที่สุด
ขอถ่ายขอถือได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้
อันนี้นะคะคือลักษณะรูรูจริงเลยค่ะอันนี้เราไปบล็อกจากรูจริงเลยคือรูปู
สวยมากเลย
สวยค่ะสวยค่ะ
ตามขุดตามระดับน้ำใต้ดินค่ะ
โอ้เนี่ย
ค่ะแล้วก็เขาก็จะไม่ไม่ย้ายรูค่ะเขาจะอยู่จนอายุไขเขาเลย
กี่ปีจะอายุไขจะปี
เราเราสำรวจไม่ได้ว่าปูก็มีมีอายุกี่ปีเพราะว่าส่วนมากเขาจะตายโดยธรรมชาติโดย
ทุกคนนี่รูปู
ศัตรูของปูก็จะมีพวกพังพรพวกงูที่เขากินปูเป็นอาหารก็เป็นวงเวียนชีวิตของเขา
ค่ะแม่
เราก็เลยวิจัยไม่ได้ว่าปูเขามีอายุแค่ไหนกี่ปี
เดี๋ยวจะเว้นจะกลับ
อยู่กับบุญกรรมของเขาบุญเยอะก็อยู่นาน
โอ้ย
อันนี้ก็
บอกค่ะฉันก็ไม่รู้ค่ะ
เอาเว้น
ระยะไข่เขาจะมีสีระยะส้มส้มเข้มดำแล้วก็ดำไอ้เทาแล้วก็ดำใช่เขาจะขุดที่รูลึกเลยเขาจะขุดตามระดับน้ำระดับน้ำใต้ดินเลย
ลึกค่ะเนาะ
ใช่ค่ะขุดจนถึงตาน้ำใต้ดิน แล้วเขาก็จะไม่ย้ายรูเขาจะใช้น้ำในการดำรงชีวิต
เนาะลากใหญ่ไปลากก็ลงไป
อย่าพูดอย่างนั้นค่ะ
ไม่สวยบางบางจุดบางพื้นที่ที่น้ำตาน้ำเลือกเขาเป็นคนนี้ก็มี
ฉลาดเนาะ
อันนี้ที่เขางอกมาจะเป็นโซนของทิศเหนือของป่า ที่เขาทำ
อยู่เลิกค่ะเนาะ
เลิกค่ะ
เป็นเม็ดสองเม็ด
เขาตั้งท้องนานไหมคะกว่าเขาจะ
ตั้งท้อง นี่ค่ะระยะที่เขาตั้งท้อง
อ๋อ
ประมาณหนึ่งสองสามสี่เจ็ดเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือน
มันจะขยายได้เนาะ
แล้วก็เขาปูนี่เขาจะผสมพันธุ์ตามถึงห้าชั่วโมงค่ะเขาจะอยู่ป่าดูอย่างนี้ลักษณะนี้เลย
ไม่ว่าใจ
ตายตาย
มันก็ปูว่าเตีย
มาพี่อึดแท้เลยเนี่ยตามถึงห้าชั่วโมง
ใจคนหนึ่งเงือกกัน
สามถึงห้าชั่วโมงผสมพันธุ์
เออ
เอาแม่
โอ้โห
ทำไมต้องคิดลึกอย่างคะ
แต่ว่ามันโดนแท้แต่นี่
เฮ็ดอ่านว่าตัดเฮ็ดออก
โอ้ยเจ๊มู
แต่ว่าปูปูพวกนี้เขาจะไข่ไข่เขาจะใหญ่ใหญ่ขนาดเท่าหัวเข็มหมุดค่ะปูตัวหนึ่งจะได้ไข่ประมาณไม่เกินสามสิบห้าฟองต่อตัว
เก่งค่ะเนาะปูนี่
เคยเห็นค่ะ ตอนที่คนไปรอมาปูไอ้ไข่ค้าทองแบบนี้ค่ะ
ไข่ใหญ่
จะไข่ใหญ่ตำไปก่อยเขาเลยค่ะตำหัวเข็มหมุดอ่ะ
อืมแล้วมันโตเนี่ยมันไข่หลาย
เห็นว่าใครมาประเทศ
ตัวที่เขาวิจัยไม่เกินสามสิบห้าฟองสามสิบถึงสามสิบห้าฟอง
การว่าของ พระจุฬา ภรณ์
เขากินน้ำแล้วเขาก็เป่าออกมา
มีแต่คนบอกว่า
มาสิบปีที่แล้วค่ะ
ลองเรียกไป
โอ้โหวันนี้คุณป้าพามาทำอะไรคะ
มาทานอาหารกลางวันจ้าชาบูโรงแรมอาทิตยาอำเภอนาเชือกจ้ะเป็นโรงเป็นโรงแรมใหญ่และดีที่สุดในอำเภอนาเชือกอาหารอร่อยค่ะ บริหารงานโดยคุณอาทิตยานะคะ
โอ้โหชื่อเจ้าของเลย
สตรีดีเด่นของจังหวัด MahaSarakham ค่ะมาแล้วค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาทิตยาค่ะเชิญแล้วก็มาตามคำขอใช่ไหมคะขอบคุณมากเลย
สวัสดีค่ะน้ำอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
มีตำมะฮุงด้วยต้องตำเอง
น้ำกระเจี๊ยบเก๊กฮวยเดี๋ยวเราไปดูกับข้าวค่ะทุกคนโอ้โหมีแซลมอนโอ้โหเป็นแซลมอนนะคะทุกคนข้างล่างเป็นผลไม้นะคะ โอ้ มีหอย มีแซลมอน
มีแซลมอน
ไปดูฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นมีอะไร โอเค มีกุ้งแล้วในดูกุ้งสิคะ
กุ้งอยู่ตรงกลาง
กุ้งอยู่ตรงกลาง
มีหอยหวาน
เออเรียกว่าหอยหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเรื่องของตำรวจเกาหลีกับฝรั่งมือคิมนะ
ที่ไรไรอุ้ยตีอยู่
เอากันไม่น้อยฮะเขาตีเออ
มาเป็นดอกนิออนบานคำ
ปากเองก็บอกว่าเป็น